สอง ปากต้นน้ำครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดพัน ไร่ สำหรับพื้นที่กลางน้ำได้สนับสนุนการแก้
ตามนโยบายรัฐบาลโดยกองทัพบกนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ชะลอน้ำ การปลูกหญ้าแฝก การป้องกันและสกัด
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านเจ้ากรมทหารช่าง กองกำลังพลของกองทัพบก ส่วนพี่น้องของกำลังพลทุกท่าน รวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดและส่งมอบการขุดลอกคูคลองในพื้นที่กรุงเทพมหานครแห่งนี้ ก็ถือว่าจากที่วันเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาเราได้มีพิธีในการเปิดของร่วมกับทางกองทัพบกในการขุดลอกคูคลอง เพื่อที่จะช่วยในการเร่งระบายน้ำให้กับพี่น้องกรุงเทพมหานครรวมถึงจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ปลายน้ำซึ่งก็เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่จะร่วมกันทำงานกับทางกองทัพบกในการที่จะเสริมต่อในส่วนของการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เราสามารถที่จะรองรับมหาอุทกภัยในช่วงของฝนนี้ เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนของต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญในทุกพื้นที่นี้มีความสบายใจว่า ทุกภาคส่วนนั้นทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความสบายใจแล้วก็เตรียมรองรับกับมหาอุทกภัยที่เป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นกับเราเมื่อปีที่ผ่านมานั้นไม่ให้เกิดขึ้นในปีนี้อีก คลองทั้งหมด สามร้อยหกคลอง สามร้อยหกคลองนะคะก็คือยี่สิบเก้าเขตซึ่งส่วนนี้ทางกองทัพรับไปแล้วก็ได้มีการปิดในการส่งมอบก็ถือว่า เป็นความชื่นชมแล้วก็ถือว่าขอขอบคุณสำหรับกำลังพลทุกนาย และการทำงานความความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนและการทำงานอย่างมีส่วนร่วมอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเจตนารมณ์ที่อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะบำรุงรักษาคลองหรือพื้นที่ของตนในการที่จะให้คลองนั้นสะอาดแล้วก็ปราศจาก สิ่งกีดขวางต่างๆและที่สำคัญก็จะทำให้สามารถที่จะระบายน้ำลงสู่มหาสมุทรหรือทางด้านของแม่น้ำ เป็นสำคัญแล้วก็เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ก็เรียนว่าจากภาพรวมทั้งหมดนะคะในส่วนของพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการเร่งดำเนินการจากทุกภาคส่วนแล้วแต่สำหรับในพื้นที่ปลายน้ำก็ต้องขอชื่นชมในทางกองทัพที่ได้มีการส่งมอบคูคลองซึ่งเสร็จเร็วกว่ากำหนดถึง สิบเอ็ด วัน ในส่วนของพื้นที่ปลายน้ำถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่พี่น้องประชาชนก็ให้ความกังวลใจแล้วก็คงจะรู้สึกสบายใจเมื่อโครงการทั้งหมดทั้งหมดนี้สามารถที่จะเสร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี ซึ่งดิฉันก็หวังว่าโครงการนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องก็ขอถือโอกาสนี้นะคะขอขอบคุณทางกองทัพขอขอบคุณพี่น้องประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ถือโอกาสนี้ในการที่จะส่งมอบคูคลองให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครในการที่จะดูแลรักษาคูคลองนี้ต่อไปแล้วก็รวมถึงร่วมกันเป็นกำลังสำคัญในการที่จะรักษาคูคลองนี้ให้มีแต่ความสะอาดแล้วก็เป็นคูคลองที่น่าอยู่สำหรับพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณ พี่น้องประชาชนขอขอบคุณกองทัพขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันเสียสละในการทำงานอย่างไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมานี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าจากระหว่างสองข้างทางและเห็นสายตาพี่น้องประชาชนก็พบว่าท่านนอกจากจะทำความสบายใจให้กับประเทศแล้วทำความสบายใจให้กับรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงทำความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้นะคะดิฉันเองก็ขอถือโอกาสนี้อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญแล้วก็สัมฤทธิ์ผล
เดี๋ยวน้องถ่ายไม่ทันผมไม่รู้นะ
ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการค่ะ
มีการเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกำลังพล
รออยู่เหรอ
ความลึกหลังขุดลอกอ่านค่าได้ ห้าจุดศูนย์ เมตร
เออทำไมแล้วน่ะก็บอกงานที่ไหน แล้วทำไมพี่ถ่ายนายกโบพี่ถ่ายไหม ไม่ลำตามตลอด เราได้ยินว่าว่าชอบเขา เออ